ว้าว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 น่าทึ่งสุดๆนะคะ ทุกคนค่ะ ดูสิแพลตฟอร์มอะไรอ่ะ สร้างเงินเสกเงินให้คุณมิ้นได้อ่ะ วันหนึ่งนะคะ หลังเที่ยงคืนครึ่งทุกคนค่ะ รายได้เข้าค่ะทุกคนอ่ะมาดูกันมาดูกันทุกๆวันนะคะ เที่ยงคืนครึ่งมันก็จะมีระบบที่เราเข้าไปแล้วเงินเข้าอ่ะทุกคนมาดูนะ อันนี้เป็นกระเป๋าหลักของคุณมิ้นนะคะคุณมิ้นมี 15 กระเป๋าด้วยกัน แต่ตอนนี้มี 3 กระเป๋าที่ทำเงินให้คุณมิ้นทุกวัน วันละ 5,000 นะทุกคนมาดู อันนี้คือเมื่อวานอะค่าแนะนำตรงเราได้ไปทันที วันกลางคืนหลังเที่ยงคืนครึ่งเนาะเมื่อวานนะมีคนสมัครเข้ามาใช้แพลตฟอร์มเรานะอ่ะเรามาตั้งค่าตั้งแต่วันที่1แล้วกันนะ วันที่1นะ สิงหานะ ทุกคนเราดูมาดู ทุกคนดูนะ ดูแสดงผลลัพธ์ก็คือตั้งแต่เห็นไหมวันที่นี่คือเข้ามาหลังวันที่2นะ ก็คือเข้า 5,000 แต่จ่ายภาษีไปเรียบร้อยเนี่ยเหลือแค่ 4,750 บาทนะคะ เห็นไหมทุกคนเห็นไหมเงินเข้า วันที่1เข้า600ยังมีเข้า 3,000 อีกนะค่าแนะนำตรงเห็นไหมโอ้โหอะไรมันจะเบอร์นี้ ไม่พอเพียงแค่นี้นะคะ ทุกคนค่ะ ออกจากตรงนี้แล้วก็ไปที่รหัสที่มันกำลังทำเงินให้คุณมิ้นอยู่ รหัสที่2เพราะเมื่อวานกระเป๋ามันล้นเนาะคุณมิ้นก็มาดูกระเป๋าที่2กันมาดูซิกระเป๋านี้ก็ทำให้คุณมิ้นได้ดูสิคะ ตรงนี้มันเขียนว่า 4,750 บาทใช่ไหมคะแต่ถ้าเราไปดูรายงานและความเคลื่อนไหวเนี่ยจริงๆมันก็คือ 5,000 บาทนั่นเองนะคะแต่ว่านะคะเพราะอะไรเพราะว่ามันจะเข้า ตรงนี้แล้วก็ภาษีมันจะเป็น250เห็นไหมมันคือสุดยอดมากๆยังมีอีกกระเป๋าหนึ่งที่มันเข้าตลอดนะคะ เอานี่เลยนะคะมาดูกระเป๋าที่3ค่ะ กระเป๋าที่3ก็คือ46นั่นเองนะคะก็เข้ามาเหมือนกันเข้า 5,000 เหมือนกันนะคะทุกคนค่ะ นี่ไงเห็นไหมเห็นไหมหลังเที่ยงคืนครึ่งทุกวันเลยค่ะเป็นอย่างนี้แล้วลองคุณคิดดูนะถ้าเป็นอย่างนี้ตลอดอะไรจะเกิดขึ้นมาดูกันมาดูกันตรงนี้นะเห็นไหมมันเข้ามา 5,000 แล้วภาษีที่เราไปจ่าย250มันก็เหลือ 4,750 บาทแล้วเราก็ย้ายจากกระเป๋านี้ขึ้นไปกระเป๋าหลักเรานะ ทุกวันคุณมิ้นก็จะมานั่งทำแบบนี้นะคะแล้วก็รายได้จากตรงนี้แหละค่ะช่วยหล่อเลี้ยงครอบครัวตอนแรกๆที่อย่างที่บอกไงว่าโอ้โหไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วนะแต่ทำยังไงดีนะวันนี้มาเจอกับแพลตฟอร์มนี้นะคะทำให้เรากลับมามีอันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะกลับมามีตัวตนกลับมามีรายได้อย่างที่เราสบายใจเห็นไหมตรงนี้นะคะโอนไปแล้วนะคะเดี๋ยวเข้าไปดูในกระเป๋าหลักแล้วเราก็ออกจากกระเป๋านี้แล้วเราก็ไปโอนจากกระเป๋าอีกอันนึงเข้าในกระเป๋าหลักเราเป็นอย่างนี้ทุกวันนะคะทุกคนค่ะสบายใจไหมทุกคนถ้ามีรายได้แบบนี้แต่คุณมิ้นมี15กระเป๋านะอนาคตเข้าอย่างเงี้ยทุกๆกระเป๋าทุกคนคิดภาพตามก็รู้แล้วว่ามันคือเท่าไหร่กันเชียวนะอันนี้เดี๋ยวอันนี้เราดูกันแล้วเนาะเราไปโอนนะกระเป๋านี้ก็4750เราโอนทั้งหมดเลยนะคะเห็นไหมทุกคนไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าวันนี้ทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วนะคะ อันนี้เลยค่ะ คุณมิ้นก็เลยอยากจะให้ทุกคนว่าคุณมิ้นทำได้อะทุกคนทำได้หมดนะคะเนี่ย1วันอะ1วันนะคะเราได้รายได้เกือบจะ 20,000 บาทแล้วเนาะจากการไลฟ์สดของเราจากการที่เพื่อนๆไว้ใจเรานะอยากจะมาใช้แพลตฟอร์มเหมือนกับเราแพลตฟอร์มตัวนี้คือมีอะไรเยอะแยะมากมายนะใครมีสินค้ามาลงขายได้เห็นไหม มาลงในตรงนี้นะร้านค้าซื้อสินค้าออนไลน์เห็นไหมคะก็เข้าไปปุ๊บเราไปดูเลยค่ะเราอยากจะขายอะไรเอามาลงได้หมดคุณมิ้นก็เอาชาและกาแฟนะคะมาลงแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหม ดูสิสินค้าสุขภาพเครื่องดื่มกับประกันต่างๆมีหมดนะคะ อาจจะคุณจะขายอะไรโทรศัพท์อุปกรณ์สัตว์เลี้ยงเสื้อผ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้า ที่พักโรงแรมต่างๆนะคะก็ยังเข้ามาอยู่ได้นะ แล้วก็คอมพิวเตอร์อสังหาริมทรัพย์โอ้โหมาได้หมดค่ะมาได้หมดเฟอร์นิเจอร์นะคะเนี่ยเห็นไหมเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านหรือสวนและดอกไม้ต้นไม้แฟชั่นเครื่องสำอางเขาบอกว่าทุกอย่างเข้ามาได้หมดนะคะร้านทำผมร้านซักรีดร้านอะไรก็แล้วแต่ขอให้มันเป็นร้านที่เราทำมาหากินอย่างเงี้ยค่ะ car care บ้างอะไรบ้างเข้ามาได้หมดนะคะแม้กระทั่งตู้เติมเงินตอนนี้ก็เอามาเข้าแล้วนะทุกคนดูสินะเขาเอาสินค้ามาลงขายละแต่ละอย่างนะทุกเพื่อนๆก็อย่าลืมไปซื้อนะนี่ร้านของคุณมิ้นอยู่ตรงนี้นะคะ ร้านของคุณมิ้นอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะถ้าใครอยากจะเขาเรียกว่าหุ่น หน้าท้องแฟบเนาะโดยการที่ดื่มชาไทยแก้วนี้นะเฉลี่ยแล้วเนี่ยโอ้โห10 กว่าบาทนิดๆอ่ะเนาะเราก็ได้ชาไทยมาแก้วหนึ่งแล้วก็มีส่วนเขาเรียกว่าสมุนไพรอยู่29ตัว29 in 1ได้รับรางวัลมาแล้วนะเดือนมิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยได้รับรางวัลไปแล้วนะคะเอาเดือนกรกฎาที่ผ่านมาไม่ใช่มิถุนาได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมนะคะแห่งปีมาละนะแล้วก็เนี่ย1แก้วที่เรากินเข้าไปเราสามารถระบายของเสียในร่างกายนะลำไส้ลำเส้ขัดให้หมดนะคะทุกคนค่ะไปช่วยกันอุดหนุนคุณมิ้นด้วยนะสันกำแพงเชียงใหม่เห็นไหมอุ้ยทุกคนมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะเนี่ยล่องแก่นก็มีเห็นไหมทุกคนเนี่ยค่ายมวยก็ยังมีเลยใช่ไหมเห็นไหม พอบอกเลยค่ะว่ามันคือสุดยอดและก็ความสุดยอดนะ เราทุกคนต้องเข้าไป ศึกษาหาความรู้แม้กระทั่งเราอยากเติมเงินให้เพื่อนเติมได้อีกเห็นไหมคะมีแพ็กเกจให้เราเติมเงินนะคะให้เราเลือกว่าเราอยู่ที่ค่ายไหนแล้วเราจะเติมเท่าไหร่เห็นไหมคะ ใส่เข้าไปโบนัสก็เรียบร้อยนะคะเห็นไหมรายละเอียดข้อมูลเหล่านี้ต่างๆมาถามคุณมิ้นได้หลังบ้านแต่วันนี้คุณมิ้นมาตั้งใจบอกคุณว่า มันไม่ได้เงินที่เนี่ยง่ายที่สุดค่ะเงินที่อากาศและเงินตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกระเป๋าของคุณมิ้นนะถ้าใครที่อยากมีโมเมนต์นี้ก็รีบทักเข้ามานะจ๊ะ bye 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 จ้า